Beauty English with Berante Makeup Vocabulary หนึ่งร้อยหนึ่ง สวยด้วย รู้ศัพท์ด้วย ทั้งแต่งสวยและก็ได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษไปพร้อมกัน corrector ค่ะ ตัวนี้กำลังดังมากเลยนะคะคำว่า corrector มาจากคำศัพท์ว่า correct correct แปลว่าแก้ไขให้มันถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือปรับส่วนที่ยังสีไม่สมดุลให้มันสีผิวสมดุลแล้วก็เรียบเนียนเหมือนกันหมด เดี๋ยวครูจะ swatch ให้ดู สีมันจะออกแนวแบบส้มๆพีชๆเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วว่า corrector เนี่ยมันก็จะใช้หลักคู่สีตรงข้ามคำว่าหลักคู่สีตรงข้ามเนี่ย อย่างอันเนี้ยครูใช้สีออกส้มๆพีชๆใช่ไหมคะ ประเด็นก็คือเราจะใช้กลบใต้ตาที่มันคล้ำเท่านี้ค่ะ ผิวก็ดูเนียนถูกต้องทุกเฉดเลยค่ะ ตัวต่อมาค่ะ concealer concealer เนี่ยมาจากคำว่า conceal conceal แปลว่าปกปิด เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ concealer ก็คือ หมายถึงว่าปิดจุดที่เราต้องการอยากจะปกปิด ไม่ว่าจะเป็นอาจจะรอยช้ำรอยจุดรอยสิวใต้ตา ยิ่งใช้ concealer นะ คู่กับตัว corrector การปกปิดจะเรียบเนียนมาก สุดท้ายค่ะ foundation foundation เนี่ยหมายถึงรองพื้น มาจากคำว่ารากฐาน พื้นฐาน เพราะ foundation มาจาก verb คือคำว่า found found แปลว่าสร้างรากฐาน ดังนั้นพอเราเอามาใช้เป็นคำว่า foundation มันก็เลยหมายถึงว่าเวลาก่อนเราจะแต่งหน้าเนี่ย เราก็ต้องสร้างพื้นฐานบนหน้าให้มันเรียบเนียนปรับสีผิวทุกอย่างก่อน เพื่อเวลาที่แต่งหน้าลงไปหน้ามันก็จะดูสวยปกปิดทุกอย่างค่ะ